อ่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องรัชนีมาแชร์นะครับ ชาแนล จั่วลูกอีสานนะครับ ตอนนี้เรามาดูเลขธูปนะครับ เลขธูปลาวของอาจารย์น๊อตตี้นะครับเด้อ จะได้เลขอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันเลขแรกมาแล้วนะครับ เป็นเลข3นะครับเนาะ ชุดปล่อยเลขของอาจารย์น๊อตตี้มีเลข3ไหม เดี๋ยวเข้าไปดูอีกครั้งนะครับ เลข7นะครับของเจนน๊อตตี้จะมี รูด7นะ7 1นะรูด7หรือเปล่านะเดี๋ยวดูอีกทีนึง นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีนึงแต่ตอนนี้เราถ่ายเป็นตัวแรกไปก่อนนะครับแล้วมีเลข3มาแล้วนะเดี๋ยวไปดูข้างในว่า เลขชุดปล่อยจะตรงกันไหม อ่ะตัวที่2คลิปนี้ดูยาวกันไปเลยครับ เลขธูป น่าจะเป็นเลข5เนาะ35หรือ36นี่แหละ การมอบอะไรให้
ค่ะ
อะไรครับ
<laughs>
ให้เขี้ยวปูโอ
ไปเบิ่งเลขธูปน้ำเป็นกันจะได้บุญเอาเฮ็ดเอา
้ ไหน โอ้แจก
จ้ะ
โอ้
จ้ะนี่ค่ะ
เขี้ยวปูองค์ดำ
ค่ะ
โอ้ อันนี้ให้ฟรี
ปู
โอ้แจกให้เลยนะเขี้ยวปู่องค์ดำ เอา ของขวัญปีใหม่นะครับนะโอ้
จ้าจ้าแม่นจ้า
นะ วังสามหมอ แกงนั้นมาก่อน
จ้า
ไปดูเลขทูบไปดูเลขทูบ
เอาไปเบิ่งเลขธูปปะ
เอาเลขทูบไหน เลขทูบเราหรือเลขทูบไทย
เล่าค่ะเป็นจุดนี้เล่ามัน
นี่เดี๋ยวเรา ใช่เลยใช่เลยคุณแม่ใช่เลย
แต่ว่าไทยอาจารย์ได้ไป ครับนี่บ่ค่ะ
นี่มาขอดูเป็นบุญตาเนี่ยนี่เขี้ยว ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชเดี๋ยวครับนี่เด้อนี่ ยอดเอานะบูชาเอาไว้เนาะครับเนาะเป็น
อ่า
อันนี้
สิ่งความเชื่อ
น้ำเจ้าสองอันให้จำแน่
เอออันบักยุดดี
เอาจะไปแจกกันไหม
บักยุดดี
นี่เพิ่นให้
อันเดียวพอ
อ่า
คืนเดียวก็พอ
อันนี้ก็ยังเข้ามาหาคนเออดูดิหาคน
อันนี้มาบ่อยนะมาจากสามหมอนะครับจะมี2ทีม
จ้ามาตลอด
จ้า
สามหมอจะมี2ทีมทีมพี่กับอีกทีมหนึ่ง
มีอีก
มี
บ่อัน
ทีหนึ่ง
อีกทีมหนึ่ง
ทีมนั้นกับมันทีมเดียวกันล่ะกับคุณแม่
ทีมเดียวกันเนี่ยเนาะ
อันนี้ยายใจนี่ไหม
จ้าไอ้ใจนี่
อ๋อทีมเดียวกัน
ใจแม่น
อันหลานสาวแม่ได้น่ะ
มือว่านนี่มาบ่พร้อมกันอัน
กับน้องสาว
มาไม่พร้อมกันเฉยๆ
แม่นจ้าเพิ่นมาก่อนมันทางนี้พาไปงานแต่งร้อยเอ็ด
แม่กับข้าไปงานแต่งหมู่บ้านล่ะลูกกับลูกสาวล่ะพากันมา
จ้ะ เออ แล้วบ่ทัน
นี่มาบ่อยจนอาจารย์จำได้
บ้าน
จ้าแม่น
จนให้ เป็นของขวัญปีใหม่นะนี่เนาะ
ค่ะค่ะ
จ้า
จากอาจารย์นอตตี้เลย
นั่น อันที่ย้าย ยายลำไยที่ว่ามีญาติอยู่นี่ไหมคะ
อันมาหมู่บ้านก็มีน้องสาวแม่อันบ่น้องสาวแม่ก็หลานไอ้ใจก็ลูกสาวแม่อีกหลานอีกสามคน
มาเป็นทีมดอกทีมยังไงหมู่บ้านมาบ่ครบทีมหมู่บ้านนี่
เอาก็ได้เลขธูปของอาจารย์ก็
ค่ะ
มี9แล้วก็
สอง
เลขฝันก็อาจารย์ตีมาให้ก็ ไม่91ก็94มาแน่นอนในเลขความฝันชุดนี้เด้อ
ลืมถามเพิ่นฝันมาจังไดก่อน
ฝันอันแรกเนาะ
จ้ะ
ฝันอันแรกฝันว่าได้กินก้อยหมี
ก้อยหมี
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 ก้อยหมีเนี่ยกินก้อยหมีเนี่ย
ก้อยหมีกินลาบกินก้อยก้อยหมี
เก่ามีอยู่แล้ว
แล้วก็ฝันที่สอง
ก็เก้า
งูใหญ่ไปลอกคราบที่ต้นมะยม
งูกับเก่า
งูใหญ่กับเก้าอีกเด้
คาบลอกคราบ
แม่น
ลอกคราบอาจารย์ก็ตีว่าอาจจะเป็นน่องอาจจะเป็นตัวรองจากงูก็เป็นน่าจะเป็น7เป็น1อาจารย์ตีงี้นะอาจารย์ก็เลยตีเป็น91
เก้าหนึ่ง
หรือ 97อะไรประมาณนี้แหละ
โอ้
ไม่หรอ
ย
เอาแล้วก็เมื่อฝันล่าสุดที่แกมั่นใจก็คือฝันว่า ฝันเห็น เจ้าหน้าที่ตำรวจ เหมือนงวดนั้นเลยเหมือนงวด 91เลย
เหมือนงวดนั้นเลยจ้าจ้า
แกก็เลยมั่นใจ
เฮ็ดจั่งใดเฮาสิซื้อได้บัดนี้เอาเฮา
เลขนี่แหละชุดนี้แหละมาแน่ไม่ตัวไหนตัวหนึ่งแหละ เอานะครับ
91 9 97นี่แหละติ
91 97 9นี่แหละ94
คันเฮาซื้อในเว็บเดี๋ยวนี้ได้บ่เขาว่าเปิดคือสิบ่ได้
ก็บ่ฮู้บ่ฮู้
ลองดูเอ้า
แต่ว่าคันว่าลอตเตอรี่นั่นเพิ่นก็หัวกำลังเริ่มออกมา
เริ่มออกมาเฮาบ่ได้ดอกเพราะว่าเขาเจ้าอยู่ไกลเขาเจ้าเอาก่อน
เออเออ เออแม่นแม่น
ครับเอ้า
เพราะว่าเฮาบ่อ้างแม่ว่าแม่แม่เบิ่งแม่ว่าซั่น
แม่ เราก็ได้เหมือนกันแล้วนะนี่เนาะ ได้อะไรงวดที่แล้วได้อะไรไป
ก็สิได้เขาก็ว่าอาจารย์ก็เลยว่า
งวดที่แล้วได้อะไร
งวดที่แล้ว
ไม่ได้อะไร
บ่ได้เด้ค่ะบ่ได้แล้วไปปฏิทิน
นี่ โอ้ได้ปฏิทิน
ทิน
อันนี้เราได้เคี่ยวเลยนะนี่
แม่น จ้า
จ้า
เอาแล้วนะครับ
เอาไปแขวนคอเนาะ
แขนคอแขนคอครับแขนคอจี้แขนคอเอามาดูตัวเลข ราวจากอาจารย์นอตตี้ต่อ
บ่ทันมาเด้ค่ะมันเลขเจ็ดบ่มัน
เดี๋ยวบอกเจ็ดบอกเอาเจ็ดก็ตรงกับเลขปล่อยเลยนี่
เลขเจ็ดเด้ 357เด้นั่น
357ไหม
คือบ่ว่า34
ถ้าเป็น357ตรงกับเลขอาจารย์นะอาจารย์ปล่อย7นะครับเด้อ
จ้าแม่
เลขลาวบ่ค่ะ
ครับ
ไก่แล้ว
ท่านมาเราดีใจท่านจากไปเราคิดถึง
ค่ะคิดถึงคือกัน
ตำหนักอาจารย์นอตตี้
คิดถึงคิดถึง
อยู่ในใจเสมอเลยบูชาสโลแกน
สโลแกน นะครับน่าจะเป็นเลข7นะคุณแม่เนาะ
แม่
จ้ะ
แม่บ่มาแม่ก็เบิ่งในโทรศัพท์ตลอด
เลข7เลข 7 ครับ35นะครับอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น7นะครับ
จ้าแม่นอีหลีล่ะ ว่ามันเจ็ดคักๆล่ะ
7ก็ครับบ่เนาะ
จ้า
มันเจ็บบ่
7
ว่าแม่นแม่นได้แหละ
เลขอาจารย์นอตตี้ปล่อยก็จะมี7นะครับ เลขเรา7ยังไงก็7
สิเป็นหนึ่งมันบ่แม่นมันต้องเจ็ดเลยเหรอเนี่ย
บ่แม่นแล้วเฉียงบ่นี่เนาะ เอานะครับเลขธูปลาวพัฒนางวดวันที่3งวดวันที่3มกรานะครับ6พุทธศักราชที่2567นะครับเลขธูปลาวพัฒนา357อาจารย์ปล่อยมานะครับอาจารย์ปล่อยเลขชุดลาวมาก็คือเลข7นะครับรุ่น7นะครับ76หรือเปล่า76 71 75 73อะไรประมาณนี้นะตรงนะครับตรงอยู่
น้องไม่ใช่หรอ
คักเลยค่ะ รับคักเลยนะๆจ้ามาเบิ่งอยู่ในกล่องแห่งชัดคัก
เจ็ดชัดๆเจ็ดชัดๆเลย
357
อ้าวตรงเป๊ะตรงเป๊ะเนาะ เอาขอแม่ใส่ทองกันเด้อครับเด้อแม่ใส่ทองวันนี้นะครับ ขอให้เข้าอีกเด้อครับ นะ ขอเจ้าแม่ใส่ทองเอา สาธุสาธุ เห็นไหมเห็นไหมพี่
ทุกคนนะลาไปนั่นเลย
โอ้
ลาไปใช้ทำประโยชน์แล้ว
เห็นจะเห็นตัวเลข วันนี้มั่นใจตัวไหน
เรื่องอาจารย์ครับเรื่องอาจารย์
91เนาะ91มาอีกแน่นอนเลย
แต่92ชอบ92
เนี่ยผมก็91แล้ว
92ตรงลูกปิงปองเราก็อาจารย์จับ
เนี่ย แต่ว่าตรงความฝันนะผมชอบ91เลยตอนนี้91 91เอ้านะครับอะไรก็ได้ให้มี9เนาะ คืออะไรก็ได้ให้มี9ตามนั้น ไปดูอีกทีนะครับเด้อดูอีกที ดูอีกที3 5 7จุดอยู่ที่ใต้ต้น
ตอนนี้รีบกลับแล้วเหรอ
ฮะ
นี่ไงเนี่ย ผลไม้กินแล้วหน่อยลืมผลไม้กินแล้วเหรอ
ครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
วัน